สวัสดีครับวันนี้ก็ มา ตีปลาช่อนเหมือนเคยครับ เข้ามาบ่อเดิมครับ บ่อที่เพื่อนได้วันก่อนครับ แล้วก็เป็นบ่อประจำเลยครับบ่อนี้ ไม่ค่อยมีใครมาตีครับวันนี้ก็จะใช้เหยื่อ กบยางสมิหลาครับ ตัวโปรดเลยตัวนี้ ยางจะนิ่มมากครับ เบ็ดขนาด1 โอครับน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ7 กรัม ขนาดก็4 เซนครับ กระทัดรัด เหมาะกับงานปลาช่อนอย่างมากเลยครับตัวนี้ ถ้าใครใช้แล้วจะติดใจครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมีตัวไหม ไปครับ กัดไม่โดนครับ กัดแรงนะครับ แต่ไม่โดน ไม่รู้ว่าปลาอะไร ติดกิ่งไม้แล้ว กัดแล้วครับ โดนครับ โดน กัดใต้น้ำเลยครับ โอ้ ตัวไซส์สวยครับวันนี้ กัดใต้น้ำครับ กับกบยางสมิหลาครับ โอ้ย นี่ครับ เต็มปากเลยครับ นี่ครับ กบยางสมิหลาครับ น้ำหนักอยู่ที่ 7 กรัม ตัวเหยื่อก็ขนาด 4 เซนครับ นี่ครับ รอกใช้ไดว่า CR 80 HSL ครับ แล้วก็สายของสุกายิรัน หน้าตัดอยู่ที่ 0.20 ตัก 9 ครับ แล้วก็คันฟิชคิงเวท 86 ครับ ยาว 6.6 ฟุตครับ นี่ครับ ได้มาตัวหนึ่งครับ กัดใต้น้ำครับเมื่อกี้ ใช้กับกบยางสมิหลาครับ ยางยันนิ่มดีมากครับ เป็นตัวนี้ครับวันนี้ เป็นรุ่นเก่ายางจะนิ่ม เป็ดขนาด 1 โอครับ แล้วก็น้ำหนักก็อยู่ที่ 7 กรัมครับตัวนี้ ขนาด 4 เซนครับ เหมาะกับงานปลาช่อนมากๆเลยครับ